ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ คือวันนี้ เป็น อัปเดตใหม่นะครับ เป็นอัปเดต มันชื่อว่าอะไรอ่ะ Blood Moon เหรอ มันชื่อว่า Blood Moon เหรอทุกคน มันเป็นแบบ เนี่ยพระจันทร์สีเลือดนะทุกคน แล้วก็มี เม่นแคะขายนะทุกคน แล้วผมมีด้วย ตัวนี้นะ เปิดให้ดูนะครับ ตัวไหนวะ ไม่ใช่ ตัวไหนอะ นี่ตัวนี้เป็นเม่นแคะนะทุกคน แล้วผมก็ได้ไก่ตัวนี้มานะครับ เป็นไก่ซอมบี้นะครับทุกคน คือได้มาแบบงงๆมาก อยู่ดีๆก็ได้อะไรเงี้ย ไหนวะ อะไรขาย อะไรขาย แอปเปิลขายเหรอ อันนี้ไม่ขายเลย มันเป็นอะไรไม่รู้อะ มันเป็นเหมือนแบบ ถั่วลันเตาอะทุกคน มันมีอะไรขายอีกไหมเนี่ย ไม่มีอะไรขายแล้ว โอเค เดี๋ยว ทุกคน เดี๋ยวผมลองเอา อะไรดี ไก่ซอมบี้นะ ไปวางไว้ให้ เดี๋ยวให้มันทำอะไรก็ไม่รู้ มา วางไว้นี่นะ เดี๋ยวผมลองให้อะไรมัน ลองให้อันนี้ เติบโตยัง เลเวล 7แล้ว ทำไมขึ้นเร็วจัง ทุกคน แล้วผมก็ซื้อไอตัวนี้มานะครับ เป็นนกฮูกนะครับ เนี่ย เป็นนกฮูกเลย ดูดิ โคตรแดงฉานเลย ทุกคน แต่ผมอยากได้กล่องไอ้ตัวเนี้ย มันขายแล้วอะ แต่ว่าผม มันหายไปไหนก็ไม่รู้ มันหายไปเลยอะ แบบหายไปไม่เห็นอะไรเลยอะ แล้วก็ มีติดสถานะใหม่นะครับ เป็นสถานะ Blood Moon นะครับ เป็นสีแดงๆนะครับ แบบนี้นะครับ แบบไหนวะ นี่นะครับ เป็น Blood Moon แบบนี้นะครับ ใช่หรือเปล่าก่อน ก็น่าจะใช่แหละ หิมะ อ๋อ หิมะมันมาตอนนี้เหรอ <laughs> เดี๋ยวนะ หิมะมันมาตอนกลางคืน ก็ใช่นะ หิมะก็มันก็มาตอนกลางคืนได้นะ เราซื้อเป็นอันนี้ เอ้ย มันเป็นอันนี้จริง Moon Blood ลิต บูลลิต อะไรสักอย่าง แต่ผมเรียกง่ายๆ คือเป็นสถานะติดสีแดงนะครับ สถานะเลือดอะไรเงี้ย แต่ตอนนี้ผมอยากให้มันเป็น ตอน ฟ้าผ่านะ คือมันจะมีแอดมินมาตรงเนี้ยทุกคน แม่งโผล่หน้ามาแล้วฟ้าก็ผ่าเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยงเลยอะแบบเนี้ย เออ อะไรอะ Legendary เหรอ ทำไม Legendary มันไม่ขายวะ มีติดอีกเปล่าเนี่ย สถานะเนี่ย เอ้ยผมว่ามีนะเว้ย มีไหมวะ ผมว่ามีนะ บูทลิสอะไรสักอย่าง แต่ผมเรียกง่ายๆว่า สถานะเลือดนะ สถานะสีแดงๆอะ ทุกคนดู กล้วยยักษ์ ดูดิ คนดูต้นมะพร้าวผมดิ โคตรใหญ่ จริงๆจริงๆผมจริงๆผมจะปลูกธรรมดานะ แต่แม่งใหญ่ ใหญ่ชิบหายเลย เออ เม่นแคะ เราผมลองไปดูไอ้ไก่ก่อน วิไก่ซอมบี้โคตรน่ารักอะทุกคนแต่ว่าตอนนี้มากเลยอะดูดิ อะไรวะเนี่ย เมื่อกี้คืออะไร เมื่อกี้คืออะไร ไม่รู้จริงๆนะเมื่อกี้คืออะไร คือ ไออีเวนต์อะไรนะ อีเวนต์อะไรอะอีเวนต์เลือดอะ เออมันเป็นพระจันทร์สีแดง เออ อีเวนต์เนี่ยคือมันจะอยู่ได้กี่ชั่วโมงไม่รู้นะ แต่ว่าคือผมอยากให้มันมี ฟ้าผ่ามากเลย เพราะว่ามันจะมีแอดมินลิงตรงเนี้ย แล้วมันก็แบบมันจะโผล่มาแล้วมันโคตรเท่เลยอะ คืออะไรวะเนี่ย ไม้ไผ่โอ้ไม้ไผ่ เอ้าไปแล้วเหรอ ไปเร็วจัง โอเค ผมไปดูก่อนว่ามัน มีอะไรขาย แอปเปิลขายแล้วเหรอซื้อเลย แอปเปิลหายากมาก เออทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับทุกคน บ๊ายบาย